สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านสำหรับวันนี้แนวทางการคำนวณสูตรของเรานะคะขอแนะนำการคำนวณเลขเด่นตัวเดียววิ่งบนให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะคะแนวทางสลากกินแบ่งรัฐบาลในงวดประจำวันที่ 17 มกราคม พ.ศ. 2565 นี้นะคะท่านผู้ชมจากสำหรับวันนี้ขอแนะนำการคำนวณสูตร ตัวเดียววิ่งบนนะคะท่านผู้ชมขอเชิญท่านผู้ชมมาทำการคำนวณด้วยกันนะคะว่าเลขเด่นการคำนวณสูตรของเรานะคะตัวเดียววิ่งบนในวันนี้คำนวณได้ตัวเลขเด่นอะไรนะคะท่านผู้ชมสำหรับแนวทางการคำนวณนี้เป็นสูตรใหม่นะคะขอฝากท่านผู้ชมด้วยนะคะ รวมกันสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลคำเตือนแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ สำหรับวันนี้ทางเราขอแนะนำการคำนวณเลขเด่นตัวเดียววิ่งบนให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะคะเป็นแนวทางใหม่นะคะท่านผู้ชม สูตรของเรานะคะเอาตำแหน่งของหลักแสน2ครั้งนะคะท่านผู้ชมบวกหลักหน่วยครั้งที่3นะคะบวกหลักร้อยครั้งที่4 2ครั้งนะคะ เราจะคำนวณหาเลขเด่นตัวเดียววิ่งบนให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะคะในงวดนี้นะคะท่านผู้ชม การคำนวณสูตรเป็นเพียงแนวทางในการหาตัวเลขเท่านั้นไม่มีใครทราบได้ว่าผลลัพธ์ในอนาคตจะออกตัวเลขอะไรนะคะขอให้ท่านผู้ชมรับใช้โดยความระมัดระวังขอให้มีสตินะคะก่อนจะนำสูตรไปใช้ จ้ะเรามาเริ่มทำการคำนวณด้วยกันนะคะท่านผู้ชม หลักแสน2ครั้งนะคะ0 2ครั้งก็ยัง0นะคะท่านผู้ชม0บวก5ได้5 5บวก3ได้8 8บวก3นะคะ11 11ได้เลขเด่น1นะคะ สำหรับผลออกรางวัลที่1ในงวดถัดมานะคะ3ตัวบนออก761สำหรับแนวทางการคำนวณเลขเด่นตัวเดียววิ่งบนในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลขเด่นเลข1นะคะท่านผู้ชมผลรางวัลได้ออกมาแล้ว3ตัวบนในงวดถัดมานะคะออก761เพราะฉะนั้นสำหรับเลขเด่นการคำนวณในงวดนี้เลข1นะคะท่านผู้ชมเข้ามาในตำแหน่งของหลักหน่วยบนนะคะ3ตัวบนออกมาแล้ว761เรามารับชมกันต่อนะคะหลักแสน2ครั้ง0 2ครั้งก็ยัง0นะคะ0บวก4ได้4 4บวก2ได้6 6บวกอีก2นะคะได้8ได้เลขเด่น8นะคะสำหรับผลออก รางวัลที่1ในงวดถัดมานะคะ3ตัวบนออก258สำหรับแนวทางการคำนวณเลขเด่นตัวเดียววิ่งบนในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลขเด่นเลข8นะคะผลรางวัลได้ออกมาแล้ว3ตัวบนนะคะ258เพราะฉะนั้นสำหรับเลขเด่นการคำนวณในงวดนี้นะคะท่านผู้ชมเลข8นะคะเข้ามาในตำแหน่งของหลักหน่วยบนนะคะ3ตัวบนออกมาแล้ว258เรามารับชมกันต่อนะคะท่านผู้ชม หลักแสน2ครั้ง0 2ครั้งก็ยัง0นะคะ0บวก5ได้5 5บวก4นะคะได้9 9บวก4 13 13ได้เลขเด่น3นะคะ แต่สำหรับผลออกรางวัลที่1ในงวดถัดมานะคะ3ตัวบนออก235 สำหรับแนวทางการคำนวณเด่นตัวเดียววิ่งบนในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลขเด่นเลข3นะคะท่านผู้ชมผลรางวัลได้ออกมาแล้วนะคะ3ตัวบนในงวดถัดมานะคะออก2 3 5เพราะฉะนั้นสำหรับเลขเด่นการคำนวณในงวดนี้เลข3นะคะท่านผู้ชมเข้ามาในตำแหน่งของหลัก10บนนะคะตัวเดียววิ่งบนในงวดนี้นะคะท่านผู้ชมเลข3นะคะเข้ามาในตำแหน่งของหลัก10บน3ตัวบนออกมาแล้ว2 3 5เรามารับชมกันต่อนะคะสำหรับแนวทางการคำนวณในงวดถัดมา หลักแสน2ครั้งนะคะ6คูณ2 12 12บวก6นะคะ18 18บวก5 23 23บวก5 28 28ได้เลขเด่น8นะคะสำหรับผลออกรางวัลที่1ในงวดถัดมานะคะ3ตัวบนออก068จากสำหรับแนวทางการคำนวณเด่นตัวเดียววิ่งบนในงวดนี้คำนวณได้เลขเด่นเลข8นะคะท่านผู้ชมผลรางวัลได้ออกมาแล้ว3ตัวบนนะคะ068เพราะฉะนั้นสำหรับเลขเด่นการคำนวณในงวดนี้เลข8นะคะเข้ามาในตำแหน่งของหลักหน่วยบนนะคะท่านผู้ชม3ตัวบนนะคะออกมาแล้ว068นะคะ068นี้คืองวดประจำวันที่30ธันวาคมพศ2564ที่ผ่านมานะคะท่านผู้ชม แนวทางการคำนวณในงวดถัดมานี้นะคะคืองวดประจำวันที่17มกราคมพศ2565นะคะพศ ใหม่นะคะท่านผู้ชม2565นะคะในงวดแรกนะคะ17มกราคมนะคะถ้าเราขอแนะนำแนวทางใหม่นะคะตัวเดียววิ่งบนให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะคะ หลักแสน2ครั้งนะคะท่านผู้ชม8คูณ2นะคะ16 16บวก7 23 23บวก4นะคะ27 27บวก4 31 31ได้เลขเด่น1นะคะท่านผู้ชมจะสำหรับผลออกเรามารอลุ้นกันนะคะ สำหรับวันนี้นะคะท่านผู้ชมแนวทางการคำนวณเลขเด่นตัวเดียววิ่งบนของเรานะคะทางเราคำนวณได้เลขเด่นมาแล้วเลข1นะคะท่านผู้ชมจ้ะสำหรับแนวทางการคำนวณเลขเด่นตัวเดียววิ่งบนในงวดประจำวันที่17มกราคมนี้ทางเราคำนวณได้เลขเด่นมาแล้วเลข1นะคะท่านผู้ชมสำหรับแนวทางนี้นะคะท่านผู้ชมถ้าเราตัด สูตรออก ไปนะคะท่านผู้ชมตัดตำแหน่งของหลักแสนนี้ออกไปนะคะท่านผู้ชม เพราะว่า3งวดที่ผ่านมานะคะข้างบนนี้นะคะท่านผู้ชมหลักแสนก็จะเข้ามาในตำแหน่ง ขออภัยนะคะหลักแสนก็ ตัวเลขเด่นของเราเลข0นะคะ2งวดนี้นะคะท่านผู้ชม ถ้าเราตัดหลักแสนไปนะคะก็ได้เลขเด่นเลข5นะคะในงวดประจำวันที่17มกราคมนี้ตัวเดียววิ่งบนของเรานะคะเลข5นะคะ จะตัดตัวหลักแสนไปนะคะ7บวก4 11 11บวก4นะคะ15นะคะท่านผู้ชมก็ได้เลขเด่นเลข5นะคะแต่ ตามสูตรของเรานะคะก็เอาหลักแสน2ครั้งนะคะท่านผู้ชม ได้เลขเด่นการคำนวณตัวเดียววิ่งบนของเราเลข1นะคะในงวดนี้สำหรับสูตรคำนวณของเรานะคะท่านผู้ชม สรุปนะคะทางเราชี้แจงให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะคะก็ สำหรับเลขเด่นการคำนวณนะคะท่านผู้ชมในงวดนี้ก็ได้2ตัวเลขนะคะท่านผู้ชมเลข1และเลข5นะคะที่จะฝากให้ท่านผู้ชมได้รับทราบในงวดนี้นะคะเลข1และเลข5นะคะยังไงก็อย่าลืมตัวเลข5ด้วยนะคะท่านผู้ชมยังไงก็ขอฝากท่านผู้ชมด้วยนะคะผิดหรือถูกก็ไม่ว่ากันนะคะเพราะว่าทางเราก็ทำตามการคำนวณสูตรของเราเท่านั้นนะคะท่านผู้ชมไม่มีใครทราบได้ว่าผลลัพธ์ในอนาคตจะออกตัวเลขอะไรนะคะท่านผู้ชมยังไงก็เรามารอลุ้นกันนะคะ คำเตือนแนวทางที่ให้นะคะเป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ สำหรับแนวทางการคำนวณของเราขอให้ท่านผู้ชมทุกๆท่านโชคดีนะคะเฮงๆรวยๆทุกๆท่านนะคะ สวัสดีค่ะ